มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรืองปราดนำวิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดชพระบิดาปกเกศองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกันเทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์ ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกศองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์เทิดทูนมั่น สงขลานครินทร์ สร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ วันนี้พบกันวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ 11 กันยายน 2568 ค่ะ อยู่ด้วยกันช่วงเวลานี้ จนถึงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาค่ะ วันนี้รายการที่นี่มอนะคะนำทุกท่านมาติดตามค่ะ ประเด็นเรื่องของโครงการปอเนาะรู้เท่าทันสื่อนะคะ เราไปติดตามกันค่ะสำหรับการสัมภาษณ์นะคะ หัวหน้าโครงการและก็รายละเอียดต่างๆที่น่าสนใจในวันนี้กันค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรชา รักดีนะคะซึ่งท่านเป็นหัวหน้าโครงการปอเนาะรู้เท่าทันสื่อนะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะคุณพัชราคุณพานุมาสวัสดีค่ะคือจริงๆแล้วตัวโครงการเนี่ยค่ะมันเริ่มมาจาก อยู่เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะในจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วเราก็จะพบว่า
ค่ะ
ความแตกต่าง แล้วตัวเองก็สอนวิชา Politics in Digital World ด้วยแล้วเราก็จะเห็นว่าโลกมันก้าวไปไกลมากเลย
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าก็รับรู้มาว่าโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามหรือว่าบางครั้งบางแห่งที่โรงเรียนปอเนาะเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้นักศึกษาให้นักเรียนเนี่ยเอาโทรศัพท์เข้าไปใช้แล้วก็ประกอบกับไอ้ส่วนที่มันเป็นเรื่องของการถูกหลอกลวงออนไลน์หรือแม้กระทั่งเรื่องภัยของโลกไซเบอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนี่ก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะทำยังไงให้กลุ่มคนเหล่านี้ซึ่งเราไม่ควรจะทิ้งเขาไปไว้ข้างหลังหรืออะไรทำนองนี้สามารถมีตัวที่เรียกว่า Digital Literacy ได้ก็เลยประกอบกับทางกองทุนสื่อเนี่ยเขาเปิดรับโครงการนะคะก็เลยส่งเรื่องเข้าไปเพื่อให้ทางกองทุนสื่อเนี่ยพิจารณาค่ะ
อาจารย์คะทีนี้พอเห็นถึงความสำคัญตรงนี้แล้วเนี่ยเรามีการ กำหนดเรื่องของตัวโครงการวัตถุประสงค์แล้วก็มีการดำเนินงานขับเคลื่อนเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ทีนี้เนี่ยพอได้ตัวโครงการเนี่ยเราก็คิดกันกับในทีมนะคะไม่ได้ทำคนเดียวนะคะเพราะว่าทางรัฐศาสตร์เนี่ยตัวเองอยู่ทางคณะรัฐศาสตร์เนี่ยตัวเองไม่ได้เก่งในเรื่องของการออกแบบหลักสูตรหรือสร้างสื่อเท่าไหร่ดังนั้นเราจึง
ค่ะ
ร่วมมือก็ดึงพันธมิตรที่เกี่ยวข้องเข้ามาเป็นอาจารย์ จากทางศึกษาศาสตร์แล้วก็ทางอาจารย์จากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เข้ามาเพื่อจะช่วยกัน วัตถุประสงค์แรกของเราเลยคือเราจะต้องมีหลักสูตรดังนั้นจึงต้องพัฒนาหลักสูตรการรู้เท่าทันสื่อแต่ก่อนที่จะพัฒนาหลักสูตรได้เนี่ยเราต้องฟังสถานการณ์ข้อมูลบิดเบือนเองหรือลักษณะของสื่อ หรือที่ในสถาบันปอเนาะที่ใช้เองว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะต้องพัฒนาหลักสูตรอันนี้ก็กลายเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์อันแรกคือพัฒนาหลักสูตรสำหรับโรงเรียนสถาบันศึกษาปอเนาะนะคะและหลังจากนั้นเราก็นำเรื่องนี้เอาหลักสูตรไปแปลงแล้วก็ทำเป็นตัวกิจกรรมฝึกอบรมให้กับทางสถาบันศึกษาปอเนาะนะคะแล้วก็ในตัวกิจกรรมตัวนี้เนี่ยเราก็แบ่งออกเป็น2 part ก็คือ part ที่เป็นตัวเองกับทีมเรียกว่าแม่ไก่ก็คือเอาคุณครู ที่เป็นผู้ช่วยโต๊ะครูในโรงเรียนร่วมกับครูกศน ขอโทษทีครูกสรนะคะที่เขาเข้าไปช่วยทางโรงเรียนสถาบันศึกษาปอเนาะเนี่ยเข้าไปสอนเนี่ยเอาเข้ามาอบรมเกี่ยวกับเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อแล้วก็การสร้างสื่อด้วยทีนี้พออบรมครูหรือแม่ไก่เสร็จเนี่ยเราก็จะกิจกรรมต่อมาคือเป็นเรื่องของนักเรียนทีนี้พออบรมเสร็จมันต้องมีกระบวนการวัดว่าแท้ที่สุดแล้วเขารู้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
เขามีทักษะจริงไหมเขาผลิตสื่อได้จริงหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยจึงกลายมาเป็น กิจกรรมการประกวด คลิปให้เขาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อออกมาซึ่งเขาก็จะเป็นคนเลือกหัวข้อที่เขาสนใจเองนะคะจาก
ค่ะ
ตัวที่เราอบรมแต่ว่ามันมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการผลิตสื่อที่ให้สำหรับโรงเรียนปอเนาะสามารถนำไปใช้ได้ในการเรียนการสอนนะคะก็เลยออกมาเป็นเรื่องของการผลิตสื่อด้วยทีนี้พอทั้งหมดจบเราก็ต้องมีการเรื่องนิเทศมีอะไรซึ่งเป็นกิจกรรมที่ท้ายที่สุดก็คือจะต้องนำไปสู่การบรรลุวัตถุประสงค์ทั้งหลายเรื่องของการพัฒนาการสร้างสื่อแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็สามารถผลิตสื่ออย่างง่ายได้นั่นคือเรื่องของวัตถุประสงค์ของโครงการค่ะ
ค่ะก็อาจารย์ก็ได้เชื่อไม่เห็นด้วยนะคะว่าทั้งเรื่องของตัววัตถุประสงค์กับตัวกิจกรรมเนื้อหาเนี่ยมันก็จะสอนรับเพื่อให้น้องๆที่เรียนอยู่ในสถาบันศึกษาปนเนี่ยก็คือจากที่เมื่อก่อนอาจจะไม่ได้ให้อนุญาตได้รับอนุญาตที่จะเอาโทรศัพท์เข้าไปทีนี้พอมาเป็นแบบนี้แล้วก็พบว่าการที่ขาดการเข้าถึงสื่อโซเชียลเนี่ยมันก็กลายไปอีกด้านนึงก็คือกลายเป็นว่าเราก็ขาดทักษะในการที่จะแยกแยะได้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ว่าอันไหนที่มัน
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องจริงไหมหรือว่าอะไรที่มันเป็นบิดเบือนเนี่ยแล้วเราอาจจะตกเป็นเหยื่อได้อันเนี้ยคือพอผลงานออกมาแล้วอาจารย์มองเป็นอย่างไรบ้างคะ
คืออันนี้ จริงๆแล้วอยากจะเล่ามากเลยเพราะว่ามันเป็นความคือในทีมด้วยกันเองกับอาจารย์ท่านอื่นๆเองเนี่ยเราพอเราทำออกมาแล้วเราเห็นว่าเด็กๆเองเนี่ยเขาตระหนักถึงการที่เขารู้หรือไม่รู้เรื่องของภัยเองหรือเขาแม้กระทั่งตอนที่ประกวดตัวคลิปเนี่ยเขาเลือกเอาประเด็นใกล้ตัวของเขามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไซเบอร์บูลลี่อิง
อืม
ค่ะ
เรื่องของการใช้ AI หรือเรื่องการใช้เวลาอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราเห็นแล้วมันสะท้อนออกมาอย่างหนึ่งอะค่ะคุณพัชราค่ะก็คือว่า เขาเองไม่ได้มีโอกาสที่จะใช้แต่เขาตระหนักถึงสิ่งที่มันเป็นภัยคือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวนักศึกษานักเรียนเนี่ยเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ตัวโทรศัพท์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เขาจะได้อย่างบางโรงเรียนเนี่ยเขาจะให้ใช้แค่วันศุกร์วันเดียว หรือบางโรงเรียนให้ใช้เดือนละ1ครั้งดังนั้นเนี่ยโอกาสของการที่เขาจะมานั่งทำคลิปหรืออะไรทำนองเนี้ยโอกาสยากมากแต่เขามีความตั้งใจอันนั้นคือเราเห็นเรื่องของความตั้งใจมากแล้วอีกอันหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือว่าเขารู้จักประยุกต์ใช้เรื่องของ
อ่า
AI เข้ามากลายเป็นว่าเขาเองเขามีความสามารถนะคะอีกอันหนึ่งที่รู้สึกดีมากเลยก็คือเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
เขาเลือกที่จะ นำเสนอความเป็นโรงเรียนปอเนาะของเขาอะค่ะแล้วก็หยิบเอาเรื่องของเทคโนโลยีมาแล้วมาปรับใช้ให้สอดรับกัน อาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้ว่าตอนที่เราก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำโครงการเนี่ยเราประชุมกับบรรดาผู้บริหารสถาบันปอเนาะในเครือข่ายที่เขาจะเข้ามาร่วมกับเราเนี่ย อันนึงที่น่ายินดีมากเลยก็คือว่าเราคุยให้ท่านฟังผู้บริหารทั้งหลายทั้ง20โรงเนี่ยฟังว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงแล้วมันมีภัยอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นหลายๆท่านเองอ่ะก็ยอมรับกับเราว่าท่านเองก็เจอกับภัยออนไลน์นะท่านก็เจอการหลอกลวงออนไลน์ท่านบางทีท่านก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือใช่หรือมันไม่ใช่เอ๊ะมันคือเรื่องจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่เราคุยกันกับผู้บริหารเนี่ยหลังจากนั้นมาเนี่ยตอนที่เราอบรมนักเรียนลูกไก่ของเราเนี่ย เด็กๆมีบางคนมากระซิบบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยที่โรงเรียนนะกำลังเปลี่ยนนโยบายจากเดิมไม่ให้ใช้เลยให้มาใช้อาทิตย์ละ1ครั้งซึ่งอันเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันคือ
อืม ค่ะ
impact อันนึงที่ทำให้เรารู้สึกชื่นใจว่าท้ายที่สุดแล้วเราไม่อยากต้องการให้เห็นว่าอันเนี้ยมันจะทำอยู่ที่เราอะว่าเราจะใช้สื่อหรือเราจะใช้ดิจิทัลหรือเครื่องมืออย่างไรที่จะ
ค่ะ
รับมือกับมันอย่างไรต่างหากอันนี้ค่ะก็เลย นำไปสู่สิ่งที่อยากจะบอกเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้ ก็เลยไม่รู้ว่าตอบคำถามคุณพัชราไปหรือเปล่าเนี่ย
อืม ค่ะอาจารย์ก็ใช่เลยนะคะว่าจากสิ่งที่เราตั้งวัตถุประสงค์แล้วก็พอเราได้ดำเนินการและผลมันออกมาเนี่ยก็น่าจะเกินเป้าด้วยแล้วก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ก็คือเด็กก็คือเกิดการเรียนรู้ตระหนักรู้แล้วก็เท่าทันแล้วก็ ผลที่มันยังต่อเนื่องไปก็คือทางผู้บริหารของสถาบันปนก็เห็นว่าอย่างน้อยเนี่ย โซเชียลมีเดียหรือว่าการใช้โทรศัพท์มือถือในช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็จำกัดเวลาให้เด็ก ที่ใช้เพื่อประโยชน์เนี่ยเขาก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีการจัดการในแง่ของการใช้เครื่องมือแล้วก็เด็กผลิตคลิปทำอะไรก็มีโอกาสได้ชมแล้วก็รู้สึกว่าว้าวเหมือนกันนะคะว่าเขาสามารถนำตัวคอนเทนต์ที่เป็นปัญหาเนี่ยมาสื่อสารแล้วใช้กระบวนการเหมือนเด็กพากย์เสียงก็ใช้ AI ใช้ตัวแอป
ใช่
AI มาช่วยในการเล่าเรื่องบรรยายอะไรเงี้ยก็คิดว่าเด็กเขาได้เรียนรู้แบบจากโครงการนี้ดีดีมากๆเลยนะคะอาจารย์คะ
จริงๆมันไม่ใช่เฉพาะเด็กนะคะที่ได้เรียนรู้เพราะมีโอกาสได้คุยกับคุณครูด้วยคุณครูกสร
ผู้บริหารด้วย อ่า
ค่ะ
แล้วก็คุณครู เป็นผู้ช่วยบาบอที่เข้ามาผู้ช่วยตัวครูค่ะหรือแม้กระทั่งตัววิทยากรเองหรือแม้กระทั่ง ผู้ทำโครงการนี้เองก็ได้เรียนรู้อย่างคุณครูเนี่ยคุณครูเล่าให้ฟังว่าเนี่ยจะเอาไปขยายต่อให้โรงเรียนปอนออื่นที่ไม่ได้อยู่ในเครือข่ายได้ไหมเราบอกได้เลยอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะทำมากเลยอ่ะคือช่วยเอาไปใช้หน่อยแล้วคุณครูก็บอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากเรียนเขาอยากเรียนจน คืออย่างมันมีกิจกรรมหนึ่งที่อยู่ในตอนอบรมอะค่ะเราก็เอามาให้เขาดูว่าอันไหนคลิปที่
ค่ะ
AI ทำอันไหนที่มันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ให้เขาฝึกเขาแยกว่าอันนี้
อา
AI อาจารย์คุณครูแยกได้ไหมแล้วเราก็ค่อยฝึกแล้วมันต้องมีจุดสังเกตอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือทำให้เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการเสริมทักษะของเขาซึ่งเขาคือถึงแม้อายุจะอาจจะเป็น
ค่ะ
Gen X หรือว่าบางคนอาจจะเยอะหน่อยแต่ว่าท้ายที่สุดก็ทำออกมาได้ซึ่งอันนี้คือสร้างความภาคภูมิใจให้ทั้งผู้ทำโครงการเองแล้วก็ทางคุณครูเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอาจจะพูดได้เลยว่าถ้าเป็นกลุ่มของโรงเรียนสถาบันศึกษาปนเนี่ยเรายังไม่มีโครงการไหนที่มันเจาะเข้าไปแล้วก็ทำงานร่วมมือกันกับโรงเรียนสถาบันศึกษาปน
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นกลุ่มที่ท้าทายมากแล้วก็
ค่ะ
ควรจะต้องขยายออกไปแล้วก็ทำงานเชิงรุกอีก หลากหลายภาคส่วนที่ต้องเข้าไปช่วยกันนะคะ
ค่ะอาจารย์คะแล้วในอนาคตต่อไปหรือว่าอาจารย์มองโอกาสหลังจากจบโครงการนี้ไปแล้วอาจจะมีพัฒนาต่อยอดหรือว่าเสริมส่วนไหนหรืออาจจะมีการขยายเป้าหมาย ไปในโรงเรียนสถาบันปเนาะเพิ่มเติมมากขึ้นในปัตตานีและไปทาง3จังหวัดด้วยไหมหรืออย่างไรจะมีแพลนไว้อย่างไรบ้างคะ
จริงๆในตัวโครงการนี้เราคุยกันในตัวทีมงานเนี่ยคุยกันกับทางกองทุนสื่อแล้วก็คุยกับหน่วยงานภาคีเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว แม้กระทั่งสมาคมสถาบันศึกษาปนเนี่ยทางท่านนายกสมาคมซึ่งเป็น บาบอสุวารีเนี่ยค่ะก็บอกว่าจริงๆอาจารย์เนี่ย ผมอาจารย์ เขาก็บอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทางจังหวัดยะลาเองหรือนราธิวาสเองเขาก็บอกว่าทำไมให้โครงการเฉพาะสอนเฉพาะเด็กในโรงเรียนที่ปัตตานีทำไมไม่ไปยะลานราธิวาสดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคุยกันว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้นะคะก็อาจจะอยากจะทำโครงการขยายออกไปอย่างพื้นที่ใกล้เคียงอื่นๆทั้งยะลาปัตตานีหรือนราธิวาส หรือแม้กระทั่งสงขลาหรือสตูลเองซึ่งเขาอยู่ในสมาคมของสถาบันศึกษาปนอยู่แล้วแล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะเข้าร่วมอีกอันนึงที่น่าสนใจอีกอันนึงนะคะก็คือกลุ่ม ของโรงเรียนปนผู้หญิงที่เรามองว่าจริงๆแล้วผู้หญิงในปนเนี่ยมีศักยภาพที่สำคัญมากแล้วก็เหมือนกับเป็นแบ็คโบนเป็นกระดูกสำหรับสันหลังที่สำคัญมากในการขับเคลื่อนกิจกรรมหรือแม้กระทั่งเรื่องของเศรษฐกิจของปนหรือเรื่องของชุมชนด้วยซ้ำไปดังนั้นเนี่ยก็มองว่าท้ายที่สุดเนี่ย
ค่ะ
นอกจากขยายออกไป ถ้ามีโอกาสเนี่ยขยายออกไป5จังหวัดแล้วเนี่ยน่าจะ ขยายในกลุ่มของที่เป็นโรงเรียนปอเนาะผู้หญิงด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือมีโอกาสได้คุยกับทางท่านสช.นะคะซึ่งเป็นคณะกรรมการเรื่องของการศึกษาสำนักงานการศึกษาเอกชนเองหรือแม้กระทั่งสกร.ที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตเองเนี่ย ทางสองหน่วยงานนี้มีความสนใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะจับมือเดินไปด้วยกันต่อได้ซึ่งอันเนี้ยเราถือว่ามันเป็นการทำงานที่เป็นเครือข่ายที่เรามองว่ามันจะสามารถสร้างการพัฒนาได้อย่างไม่ใช่จบอยู่พอโครงการจบแล้วมันจบอะค่ะมันต้องเดินไปต่อโดยที่เรามีเครือข่ายทั้งสมาคมสถาบันศึกษาปนมีทั้งสกรมีทั้งส
ค่ะ
ชอบอา
ชที่จะมาร่วมกันผลักดันอันนี้ค่ะเป็นนับว่าน่าจะเป็นแพลนในอนาคตที่เราหรือว่าหน่วยงานอื่นเข้ามาช่วยกันได้ถ้ามีโอกาสเนี่ยมันจะมีคลิปของนักเรียนปนซึ่ง
ค่ะ
รู้สึกว่าเขาเองเขาสกัดเอาปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเขาและเกิดขึ้นในสังคมมาเลย อันนึงที่เขาบอกว่า เรารู้สึกว่าโดนใจตัวเองมากเลยนะคะก็คือสิ่งที่เขาพยายามที่จะบอกว่าจริงๆแล้วอะ
ค่ะ
ถ้าจะรู้เท่าทันสื่อต้องรู้ใจตัวเอง ไอ้รู้ใจตัวเองอ่ะแปลว่าอะไรต้องรู้จักหักห้ามใจ
อืม
ค่ะ
รู้อย่างมีสติแปลว่าอะไรจะไม่ใช่ว่าจะคลิกจะแชร์จะ นำเอา fake news อะไรไปต่อไปบอกคนอื่นต่อเนี่ยเราจะต้องมีสติแล้วเราก็ต้องรู้แล้วรู้ใจที่ว่าเนี่ยคือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็คือมีของน้องปอเนาะโรงเรียนหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่ารู้เวลา
อืม ค่ะ
รู้เวลาแปลว่าอะไรรู้ว่าจะต้องทำอะไรไม่ใช่เอาเวลามาสไลด์หน้าจออยู่ตลอดเวลาเพราะบางทีเราเองเราก็จะพบว่าบางทีเราก็เราแค่จะเปิดมือถือขึ้นมาไม่ต้องน้องปอเนาะหรอกเราเองเนี่ยบางทีเราเผลอสไลด์
ค่ะ
ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้ผ่านเวลาไปเยอะแยะมากมายดังนั้นเนี่ยการรู้เท่าทันสื่อ สรุปโดยคำพูดของน้องนะคะซึ่งไม่ใช่ของตัวเองเลยก็คือว่า ไม่เท่ากับรู้ใจตัวเองรู้ใจตัวเองก็ขยายต่อรู้เวลา
อืม ค่ะ
รู้เท่าทันอะไรทำนองนี้ค่ะซึ่งอันนี้มันใช้ได้กับทั้งน้องปอเนาะแล้วก็ตัวเราเองเลยด้วยซ้ำไปนะคะ
ใช่เลยค่ะ
อันนี้ถ้าจะฝากขอฝากอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติเป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรืองปราด วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดล